ทางบูธตรวจคัดกรองโปรตีนนะครับบูธสุขภาพต่างๆนะครับภายในงานรวมถึงนิทรรศการครับอย่าลืมครับเก็บสะสมสแตมป์นะครับให้ครบทั้งสิ้นนะครับจำนวนสี่บูธนะครับเพื่อแลกรับของที่ระลึกบริเวณจุดลงทะเบียนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนกับกิจกรรมของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ก็ วันนี้นะครับเป็น งานวันไตโลกนะครับซึ่ง ทางสมาคมโรคไตนะครับก็ มีความร่วมมือในการจัด ในสัปดาห์ที่สองนะครับของเดือนมี ของเดือนมีนาคมนะครับในวันพฤหัสที่สิบสามนี้นะครับก็ สโลแกนของเราในวันนี้นะครับของปีนี้คือหมั่นดูแลไต
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในวันนี้ครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ
ใส่ใจคัดกรองป้องกันโรคไตนะครับปีนี้เราเน้นในการคัดกรองนะครับที่จะ ในกลุ่มคนที่ยังปกติดีนะครับไม่ให้ คัดกรองในการที่จะ มีโรคไตในระยะต้นนะครับรวมไปจนถึงนะครับการชะลอความเสื่อมของไตในกลุ่มที่เป็นโรคไตแล้วนะครับ
เห็นในปีที่แล้วในเรื่องของปัจจัยการเกิดโรคไตในคนไทยอะค่ะ มากน้อยขนาดไหนอะ
จากข้อมูลที่เคยมีการสำรวจในประเทศไทยนะครับก็โดยถ้าตีเป็นกลมๆนะครับหกสิบหกล้านคนอาจจะมีคนไข้โรคไตที่มีอาการและไม่มีอาการอาจจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็อาจจะประมาณสิบล้านคนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นโรคไตที่ แสดงอาการนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นโรคไตแฝงซึ่งอาจจะยังไม่มีอาการซึ่งเราสามารถตรวจพบเจอได้โดยการคัดกรองนะครับหรือการตรวจสุขภาพประจำปีครับ
ในการเรื่องของการลดพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดโรคไตต้องลด
อันดับแรกนะครับในการลดพฤติกรรมเสี่ยงโดยส่วนใหญ่ของเราเนี่ย คนไทยของเราก็มีแนวโน้มที่จะรับประทานเค็มนะครับเกินกว่าที่ร่างกายต้องการนะครับความเค็มนี่คือหรือเกลือโซเดียมนะครับ การรับประทานเค็มที่มากจนเกินไปนะครับเป็นการทำให้ไตของเราทำงานหนักขึ้นนะครับมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับผู้ป่วยบางท่านทานเค็มจัดเกินไปอาจจะทำให้มีอาการบวมนะครับ ซึ่งส่วนผลสุดท้ายทำให้การเสื่อมของไตเป็นเร็วมากขึ้นครับ นอกเหนือจากการรับประทานเค็มแล้วนะครับการดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอนะครับอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นนิ่วในไตนะครับในทางเดินปัสสาวะรวมไปจนถึงการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้เช่นเดียวกันนะครับอันสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับก็คือเรื่องของการรับประทานยานะครับหลายๆครั้งเรารับประทานยาโดยเฉพาะกลุ่มยาแก้ปวดหรือกลุ่มยา เอ็นเซด นะครับซึ่งมีมากมายตามท้องตลาดนะครับการรับประทานยาต่ออย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีผลให้การทำงานของไตเนี่ย ลด หรือการทำงานของไตมันเสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็นครับผม
สมมติว่าในรายที่ผู้ป่วยหลายคนรู้สึกว่าตัวเองอาจจะมี การเสี่ยงในการเป็นโรคไตสามารถมาตรวจคัดกรองได้ที่ยังไงบ้างคะ
ก็โดยส่วนใหญ่นะครับตามโรงพยาบาลทุกทุกที่นะครับจะมีโปรแกรมการตรวจสุขภาพอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอายุมากกว่าสามสิบห้าปีผู้ชายผู้หญิงหรือเกินหกสิบปีแต่ละที่ก็จะมีการ วิธีการตรวจของแต่ละที่อยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ในแง่ของการคัดกรองของไตนะครับการคัดกรองจะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือการตรวจเลือดนะครับซึ่งเราจะทำการตรวจค่าครีเอตินีนนะครับซึ่ง หลังการตรวจเสร็จปุ๊บจะมีการคำนวณออกมาเป็นอัตราการกรองของไตนะครับซึ่ง เป็นแลบพื้นฐานซึ่งซึ่งเราสามารถตรวจได้อยู่แล้วนะครับอันที่สองนะครับคือการตรวจปัสสาวะนะครับการตรวจปัสสาวะนี้จะมีการตรวจ โปรตีนรั่วในปัสสาวะโปรตีนไข่ขาวรั่วในปัสสาวะนะครับรวมไปจนถึงการตรวจน้ำตาลที่อาจจะ รั่วในปัสสาวะซึ่งจะเจอในคนไข้เบาหวานนะครับรวมไปจนถึงการตรวจเม็ดเลือดหรือ เม็ดเลือดขาวหรือเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกตินะครับซึ่งจะเจอในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตได้นะครับทั้งสองส่วนนะครับโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในแพ็กเกจการตรวจสุขภาพของ ทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เรา มีการคัดกรองทุกปีนะครับเราปกติแข็งแรงดีไม่ได้แปลว่าเราไม่มีโรคไตแอบอยู่นะครับซ่อนอยู่
กรณีในการรักษาโรคไต นะครับ ก็แนะนำถ้าเกิดค่าการกรองไตเราน้อยกว่า หกสิบ เนี่ย ก็ควรจะมีอายุรแพทย์นะครับ คอยช่วยดูแลไตของเรา คอยปรับยาหาสาเหตุ ถ้าเกิดค่าการกรองไตน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย ก็ควรจะเป็นอายุแพทย์โรคไตครับ เฉพาะทาง แล้วก็ถ้าเกิดไตเราวายจนถึงการทำงานมันน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหมอมองว่ามีโอกาสต้องบำบัดทดแทนไต ก็จะมี การปลูกถ่ายไต การฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียม แล้วก็การฟอกไตทางหน้าท้องนะครับ
ครับผมก็เทคโนโลยีในการรักษาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเมื่ออัตราการกรองของไตเนี่ยน้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการบำบัดทดแทนไตเนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยจริงๆก็จะมีเทคโนโลยีการรักษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกถ่ายไตนะครับการปลูกถ่ายไตก็จะเป็นการบำบัดทดแทนไตที่มีการผ่าตัดเอาไตหนึ่งข้างจากผู้บริจาคนะครับใส่เข้าไปที่บริเวณหน้าท้อง ก็จะทำให้เหมือนกับได้ไตธรรมชาติเพิ่มขึ้นหนึ่งข้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังการปลูกถ่ายไตเนี่ยก็จะผู้ป่วยก็จะสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนปกตินะครับ แต่ถ้ามีข้อห้ามหรือมีข้อจำกัดเนี่ยก็อาจจะมีเทคโนโลยีการรักษาอื่นๆอย่างเช่น การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือว่าการล้างไตทางช่องท้องนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กลุ่มคนไข้เนี่ย ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่จะเข้าถึงในเรื่องของการบำบัดทดแทนไตหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองครับเพื่อที่ช่วยคนไข้เนี่ยก้าวสู่ในเรื่องของการบำบัดทดแทนไตเนี่ย ดูแลในระยะสุดท้ายเนี่ยให้ดีที่สุดก่อนที่จะเสียชีวิต
นะคะที่อยากให้ฝากถึงเอ่อประชาชนหลายๆคนหันมาใส่ใจในเรื่องเอ่อดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาไตของตัวเองเพื่อจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเป็นโรคไต
ครับผมก็ฝากไว้สั้นๆห้า ห้าข้อง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ การรับประทานอาหารนะครับ เน้นการรับประทานอาหารที่เค็มน้อยนะครับ หรือพูดง่ายๆทานจืดนิดนึงนะครับ หรือลดเค็มลงครึ่งหนึ่งนะครับ จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตของเราได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ ฝากเรื่องการรับประทานน้ำนะครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอวันหนึ่งสองลิตรนะครับ หรือประมาณแปดแก้วต่อวันนะครับ การรับประทานน้ำที่เพียงพอจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วนะครับ รวมจนถึงการความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ อันที่สามนะครับคือเรื่องการรับประทานยานะครับ การรับประทานยาควรจะใช้ยาเท่าที่จำเป็นหรือใช้ยาตามที่แพทย์สั่งนะครับ การรับประทานยาเกินความจำเป็นนะครับ หรือโดยเฉพาะกลุ่มยาแก้ปวดอาจจะทำให้ส่งผลต่อการทำงานของไตได้นะครับ อันดับที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นอันที่สำคัญมากๆนะครับ คือการควบคุมความดันโลหิตและการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยจะเน้นในกลุ่มผู้ป่วยความดันโลหิตสูงและกลุ่มคนไข้เบาหวานนะครับ การชะลอความเสื่อมของไตนะครับ จะทำได้ดีมากขึ้นในกรณีถ้าเราควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ส่วนลำดับสุดท้ายนะครับที่ฝากไว้คือการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ หรือการ check up นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยจะช่วยในการคัดกรองนะครับในโรคไตระยะต้นนะครับ ในหลายๆหลายผู้ป่วยหลายๆคนอาจจะไม่มีแสดงอาการนะครับ แต่ถ้าเราไปตรวจคัดกรองแล้วพบความผิดปกติเราสามารถรักษาได้ตั้งแต่ในระยะต้นครับผม
อีกนิดนึงค่ะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็ยินดีที่จะให้การให้คำปรึกษาแล้วก็การรักษา
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ทางทีม อายุรกรรมนะครับ ในปัจจุบันนะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ขยายการรักษานะครับ จากการรักษาทางด้านมะเร็ง เฉพาะทางด้านมะเร็ง ณ ปัจจุบันนี้เราให้การรักษาในโรคกลุ่มโรคทั่วไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุรกรรมโรคไตโรคหัวใจ อายุรกรรมทางระบบประสาทนะครับ หรืออายุรกรรมต่อมไร้ท่อเอง รวมจนถึงแผนกศัลยกรรม ซึ่งในปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีความพร้อมนะครับ ในการที่จะรักษาในกลุ่มผู้ป่วยหลากหลาย โรคนะครับ ก็ขอบคุณครับ